ความเชื่อสำหรับการออกรถใหม่ต้องเหยียบมะนาวเคยเห็นไหมคะ ถือว่าเป็นเคสการออกรถที่เห็นจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านมากเลยนะ แล้วออมสินได้มีโอกาสสอบถามเหตุผลจากคุณลูกค้านะคะ ว่าทำไมต้องเหยียบมะนาวนะคะ บางท่านบอกว่าช่วยให้เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ไม่ลื่นไม่ไถลนะคะ แล้วก็บางท่านก็จะมีว่าเป็นในเคสของความแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางนะคะ อันนี้จริง ๆ แล้วขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลจริง ๆ นะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความไม่ประมาทถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยเวลาที่เราใช้รถจริง ๆ แล้วนะคะ และด้วยความปลอดภัยจัดเต็มค่ะสำหรับ Honda Civic eHEV EL Plus คันนี้นะคะ มีระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing เป็นผู้ช่วยดูแลท่านตลอดเส้นทางการเดินทาง อุ่นใจสบายกายสบายใจนะคะ มีความสุขตลอดการเดินทางนะคะ
บริการโดยรวมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมนะคะ <laughs> โอเคยังไงขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ